สวัสดีครับ ขึ้นมาทำบุญนะครับ ถึงสถานที่ทำบุญแล้วนะครับ โอ้มาถึงนี่บรรยากาศเปลี่ยนเยอะครับ เปลี่ยนแปลงกำลังปรับปรุงสถานที่เปลี่ยนแปลงเยอะ นี่ ต้อนรับญาติธรรมทุกท่านเวลคัม ครับ ไอเย็นครับ ขอบคุณความเย็น ขอบคุณความเย็นครับ โอ้มีไอเย็นออกมาเย็นสบายเลย โอ้ เห็นแล้วครับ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  โอเคครับโอเคครับ บรรยากาศบนวัดครับ พุทธวาส นี่บ่ ไม่มี วันนี้ทำสังฆทานไม่ได้บ่ อันเฮ็ดสังฆทานได้บ่ มีพาเพิ่นอยู่ไส อ๋อครับ วันนี้ก็ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนี่นะครับ เดี๋ยวดูบริเวณกันแล้วกันนะครับนี่คือ นาคนะครับ สวยงามนะครับ ถ้าหากว่ายังไงก็เราจะได้มานมัสการพระ เดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนนะครับดูบรรยากาศรอบๆก่อน ไม่ได้มานานครับ เดี๋ยวผมจะให้เนี่ยตรงนี้ นะครับเห็นไหมครับ <laughs> ไม่รู้เห็นไม่เห็นนะ โอเคครับ แม่ตรงลานพระพรหมภูมิปโรนะครับ ตรงนี้จะจัดกิจกรรม ในช่วง สวดมนต์ข้ามปีนะครับลานตรงนี้นะครับ เป็นพระพุทธรูปที่สร้างตั้งแต่ สมัยผู้ว่าราชการจังหวัด ท่าน นี่ผมจำชื่อท่านไม่ได้ซะแล้ว ท่านพัฒนากาฬสินธุ์เป็นแหล่งท่องเที่ยว นี่นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ อันนี้ตรงนี้เป็นรอยพระพุทธบาทครับรอยพุทธบาทจำลอง ลายล้อมด้วย นาคขดนะครับเต็มพื้นที่เลยตรงนี้ลานภูเขาสูง ยอดภูสิงห์นี่นะครับจะสูงไม่น้อยเลยนะครับที่มองเห็นทางนู้นนะครับ มองเห็นทางนู้นนะครับภูกุ้มข้าวพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับ โน่นนะครับพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์หรือภูกุ้มข้าวนะ ที่มองเห็นข้างล่างนี่คือตัวเมืองสหัสขันธ์นะอำเภอสหัสขันธ์นะครับ สหัสขันธ์ ครับ เนี่ยรายล้อมด้วย สถาปัตยกรรมนะครับนาคขด จำนวนกี่ตัวก็ไม่ได้เคยนับมานะครับนี่ ครับอากาศร้อนครับร้อนมากร้อนมาก ร้อนจริงๆ อากาศร้อนนะครับ ก็ เลยได้หนึ่งรอบ <laughs> แล้วตีฆ้องกัน <laughs> ตีฆ้องขอพรกัน นะครับ เติมน้ำมันตะเกียง ตามกำลังศรัทธา ทำบุญจะได้แสงสว่างในชีวิตนะครับ สาธุ ให้ชีวิตลูกแสงสว่างเด้อไปทางใดก็สะดวกสบาย จะได้มืดมนอนธการ สาธุเติมน้ำมันตะเกียงครับ สาธุ ทำบุญนะครับเติมน้ำมันตะเกียงนะ รับโชคครับ อากาศร้อนครับอากาศร้อน เตรียมช่วง งานสงกรานต์นะครับจะเริ่มไม่กี่วัน เนี่ยพระบรมราโชวาทนะครับในการเปิดประชุมใหญ่ครั้งที่ 7 ของสมาคมพุทธศาสนาทั่วราชอาณาจักร หน้าศาลาเปรียญภูสิงห์อำเภอสัจขันธ์ วันที่ 17 ธันวาคม 2512 นะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จมาที่นี่นะครับเนี่ย นะครับ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปใหม่สวัสดีครับ อากาศ